ถ้าพลาดโดนหำมานี่เรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อยเลยนะ
มึงดูมึงดู
เช็ดยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ ไอ้ดอนนักกิจมึงเอาเอาเอาออกใส่น้ำมันใส่ไอ้นี่ใส่ไอ้นั้นเยอะเกิน
ใครใส่อ่ะ
ยายตกลงไอ้นี่มันชื่ออะไร
ไอ้ดอนนักกิจ
ชื่ออะไรนะ
ไอ้ดอนนักกิจ
นวลตะเกียบ
ฮะ
นวลตะเกียบ
ดอนนักกิจ
นวลนวลนวลตะเกียบ
เฮ้ย
แดงสิบหนึ่งแดงสิบต่อสิบต่อมีมาเสมอที่มือเลยดูแล้วมันจริงด้วย
เขาลุมเลย ลุมมาลุมไปทั้งเวทีลุมกินทั้งเวทีอ่ะเขาบอกว่าจิมมี่ในเวทีได้ไม่ต่ำกว่าห้าล้านอ่ะ แล้วเด็กเลย
เรียงมาก็มามาลุม
แล้วก็ตีกันในเวทีเลย ตีกันในเวทีเลย ถ้าใช่ที่จะได้เห็นตรงนี้ต้องเห็นตรงนี้ แล้วเปิด
สิบคนมาจิมมี่คนเดียวเสมอหลักแสนหลักล้านเท่านั้นแล้ว
มันมันรู้ว่าพี่โจนะว่าเขาจะชูไหนนะ นี่ไง
มันมันมันมีอยู่แล้ว
ลงมาแต่ละวิธีวิ่งลงมาแบบแทบสะดุดเลยนะ วิ่งลงมาไม่กี่ห้าแสนแปดแสนห้าแสนแปดแสน พูดอย่างเงี้ยจงดำแข่ง พี่หันหลังอ่ะ จิมมี่มันหันหลังเนี่ยดูดิ มันวิ่ง
หนึ่งพัน
ลงมาจับจิมมี่ไม่อยู่
หนึ่งพันเลยหนึ่งพันครับ
เดี๋ยวกูเย็ดมึงดูดีกว่า เอาไหม เดี๋ยวได้คันที่เตียง
ถ้าพลาดโดนหำมานี่เรียบร้อยเลยนะ
เป็นยังไงครับผม
กินกันที่ร่างกาย รายการน่าจะปีหน้า
ครับผมเพชรซิมอ พีเค ยังไม่ครบ
ตีดิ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 เอ้ย นี่แห่ ป๋าคุมเลยนะวันนี้ป๋าป๋าป๋าวันนี้คุมหน่อยป๋า โอเค